ลองเส้นแล้วจะเหนียวนุ่มขนาดไหน ตั้งกระทะเลยนะครับใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ตัวน้ำมันไปนิดหน่อยนะครับ ใส่น้ำมันไปแล้วเราก็จะตามด้วยเป็นตัวพริกแห้งแล้วก็กระเทียมนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นตัวพริกสดด้วยนะเพื่อน เพิ่มความเผ็ดจี๊ดจ๊าดนะครับ มันก็จะได้ความหอมไปอีกแบบนึงนะครับใช้พริกทั้งสองอย่างเลยทั้งพริกสดพริกแห้งนะครับ รวนให้ตัวพริกกับกระเทียมแล้วหอมเลยนะครับ กระเทียมแล้วหอมแล้วก็ตามด้วย เป็นตัวเนื้ออกไก่นะครับ ที่ผมหมักไว้เองนะเพื่อนๆ เราก็จะใช้ตัว ซอสหอย ซอสฝาเขียว แล้วก็แป้งมันนิดนึงนะครับ มันก็จะมีความนุ่ม แล้วก็จะมีรสชาติอยู่แล้วนะครับเวลาเราปรุงเราก็ไม่ต้องปรุงเยอะนะเพื่อนๆ สำหรับพริกแห้งนะครับที่เราเอามา ทำกับข้าวนั้นเพื่อน กลิ่นมันจะหอมฉุนมากครับ เพิ่มพริกสดไปอีกนิดนึงครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ ทานเผ็ดมากไม่ได้ก็ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวผัดให้ตัวไก่เราเกือบจะสุกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกัน เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมานิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้ กระทะมันไหม้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวเราใส่วุ้นเส้นไปเดี๋ยวตัวน้ำมันจะหายไปเองนะครับ กลิ่นหอมฉุนมากครับ ตัวไก่ของเรา เกือบจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกันเพื่อนๆผมจะใช้เป็นตัว ซีอิ๊วดำนะครับ เพิ่มสีสันนะครับแล้วก็ความหอมแล้วมันจะมีความหวานนิดๆอยู่แล้วเพื่อนๆ ตามด้วยตัวน้ำปลานะครับ ปรุงแรกๆเพื่อนๆอย่าปรุงเยอะนะครับ เพราะตัวไก่หรือว่าตัวหมูเนี่ยเราหมักไปแล้วมันจะมีรสชาติอยู่แล้วนะครับ ซอสแม็กกี้นิดนึงนะครับ เราจะตัดด้วย ตัวน้ำตาลนั้นเพื่อน กระชับรสชาติครับ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันเลยนะครับ เรื่องรสชาตินี่เพื่อนๆชอบประมาณไหนก็ปรุงตามที่เราชอบเลยนะครับ กลิ่นหอมมากเพื่อน เดี๋ยวเรามาลองชิมรสกันครับ ตอนนี้ตัวไก่เราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ชิมรสชาติสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ เข้มข้นแล้วครับ เอาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัววุ้นเส้นไปเลยนะครับ นี่เป็นวุ้นเส้นแห้งนะครับ ที่ผมเอาไปแช่น้ำก่อน หรือเพื่อนๆ จะใช้เป็นตัววุ้นเส้นสดก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ วัตถุดิบ ที่เพื่อนๆมีเลยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้านะครับ สังเกตดูนะครับ เหมือนน้ำมันจะเยอะนะทุกคน พอเราใส่วุ้นเส้นไปเนี่ย เดี๋ยวตัวน้ำมันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆ ตัววุ้นเส้นมันจะ เขาเรียกว่าอะไรครับ ดูดน้ำเข้าไปนะครับ เรื่องรสชาติเนี่ยคือถ้าเป็นผัดใส่วุ้นเส้นพวกนี้นะครับ เราก็ ปรุงให้มันจัดจ้านไว้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าเผื่อตัววุ้นเส้นนะด้วย เรายิ่งทำเข้มข้นเท่าไหร่เนี่ย มันก็ยิ่งซึมเข้าไปใน ตัววุ้นเส้นเรานะครับ อกไก่นุ่มๆนะครับ กับตัววุ้นเส้นเรา ผัดต่อให้ตัววุ้นเส้นเราสุกเลยครับ วุ้นเส้นเราเริ่มเหนียวนุ่มแล้วนะครับ ตัวน้ำหายมาแล้วนะเพื่อน ปิดไฟเลยครับ เดี๋ยวเราจะใส่ ตัวใบกะเพราสุดท้ายเลยนะครับ ประมาณนี้ทุกคน แอบลองชิมตัวอกไก่เราหมักไว้ครับ นุ่มมากครับ ใส่ใบกะเพราเลยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันครับ สีสันหน้าตาจะออกมาประมาณนี้ทุกคน กลิ่นหอมมากครับ ยังควันขึ้นอยู่เลยครับ ร้อนๆเลยครับ ลองเส้นแล้วจะเหนียวนุ่มขนาดไหน กลิ่นพวกกะเพราพวกเครื่องปรุงที่เรา ปรุงไปทีแรกนะครับ มันไปซึมอยู่ในตัววุ้นเส้นเพื่อน แซ่บมากครับ อกไก่นี่ผมหมักประมาณ30 นาทีนะครับ เข้าเนื้อมากครับแล้วก็นุ่มนะครับ เพื่อนสังเกตนะครับ กดไปหน่อยเดียวครับ เมนูนี้ ใครๆก็ทำได้นะครับ รสชาตินี่เพื่อนๆชอบแบบไหนปรุงตามที่เราชอบเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมต้องขอตัวไปทานก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ